โอเค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT. TOUCH Channel วันนี้เราก็อยู่ในเกม Pokemon Stone Dragon ภาค 2 ก่อนที่เราจะลุยโปเกมอนลีกนะทุกคน เฮ้ย โปเกมอนลีกอยู่จุดนี้เหรอ อยู่กึ่งกลาง map เลย เดี๋ยวขอลองดู อ๋อ ใช่ มีจุดให้ไฟล์ เดี๋ยวผมขอไปซื้อไอ้นี่ก่อน ไปซื้อ item ก่อน ซื้อพวกยงพวกยานะ ในการลุยโปเกมอนลีก เราไม่มีไอ้นี่เลยนะตอนนี้ เราไม่มีพวกรีวายเลย เผื่อเราตายนะ มันต้องตายอยู่แล้วล่ะในการต่อสู้อะ มีตัง 50,000 โอ้โห ซื้ออันนี้ก็ดีนะทุกคน ชุบเอาไปเลย ชุบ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 เลย <laughs> อันนี้สัก6อันไปนะ ได้อยู่แหละ อันนี้ไปกันด้วย 6 อัน น้อยไปปะ อีก6อัน มันมียาราคาถูกไหมเนี่ย น่าจะมีแต่ hyper แล้วมั้ง hyper ขายทั้ง 1,500 ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าผมไปซื้อโสมมาจากร้านไหน ส่วน PP ถ้าเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปเรียนท่าอื่นแบบแทรกเอา ประเด็นคือโสมมาเดโสมไม่มีนะ เฮ้ยแต่ PV ท่าก็สามารถสำคัญในการ เรียนท่า Close Combat อยู่นะ ท่าแรงของเรา item อะไรที่เราไม่ใช้เราสามารถ sell ขายไปได้เลยนะทุกคน อีวี Stone นี่ขายไป ผมไม่ใช้อยู่ละ Sun Stone ขายไป Fire Stone Moon Stone Thunder Stone Water Stone โอ้ยหิน Mega Strike ขายได้ปะอุ้ยขายได้เงินดี ขายไปเลยหิน Mega <laughs> เราคงไม่ได้ใช้มาแล้ว เพราะนี่น่าจะเป็นศึกสุดท้ายของเราละ ขอจัดหนักกับยาหน่อย จริงๆอันนี้สำคัญสุดละ เราจะได้แบบไม่ต้องหิวให้มัน เปลืองเวลา โอเค นี่น่าจะพอแล้วนะทุกคน น่าจะพอละ เดี๋ยวเราลุยกันเลย ใช้ปาร์ตี้เดิมก็น่าจะใช้ได้เลยนะ ปาร์ตี้เราเลเวล100อ่ะ ฝั่งโน้นสิต้องกลัวเรา เราไม่ต้องกลัวฝั่งโน้นนะ มาลุยกันเลยดีกว่า น่าจะสู้ไหว ปาร์ตี้เซตนี้ ใช้โปเกมอนประเภทผีนะ หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลยนะ ให้เลือกโปเกมอน3ตัวด้วย 3ตัว ขอมังกรดีกว่านะ เพราะว่ามังกรน่าจะแบบ น่าจะตอบโต้ได้ดี ตัวนี้ด้วย เราใช้กายภาพกับมันไม่ดีอ่ะ ถ้าเจอผีอ่ะ เกราดอสแล้วกัน ไม่ใช้ Lucario นะรอบนี้ ตัวเก่งเรา เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นผีอ่ะ มันตีกายภาพไม่ได้นะ Dark Pulse โอเคหมดหลอดนะ ติดคีด้วย ดวงเราดีนะเนี่ย Dark Pulse ไป Mega แกนก้านะทุกคน อูท่านี้เดมซิ่ง โอ้ยยังเหลือ HP 1โอ้สวยมากเลยนะเนี่ย ตัวนี้ผีน้ำแข็งอะ ห้ามเปลี่ยนโปเกมอนหรือใช้ไอเทมระหว่างการต่อสู้ด้วยนะ เนี่ยห้ามใช้ มันห้าม Flamethrower แต่เราเหลือโปเกมอน2ตัวเราได้เปรียบ เรียบร้อยนะ คนแรกถือว่าไม่ตึง ต้องฮิวก่อนลงไปตัว อ้าว ฮิวให้ด้วยเหรอ เอ้ย เป็นโปเกมอนลีกที่ค่อนข้างแจ๋วนะทุกคน <laughs> แต่ทำไมไม่เปิดประตูอ่ะ ต้องสู้อีกเหรอ คืออะไรอ่ะ อ้าว อ๋อ คุยแล้วเปิด งงเลย คิดว่าแบบ ขังเราไม่ให้เราออกไปไหน ไม่ให้เราสู้ด้วย ไม่ให้ไปแล้วก็ไม่ให้กลับ คนที่2ทุกคน เมื่อกี้เรารู้ว่าเขาใช้ผี เพราะว่าการคุยกับเขานะ มันบอกประเภท แต่ว่าเจ้าคนนี้ไม่บอกว่าใช้ประเภทอะไรนะ แต่คงไม่ใช่ผีแล้วล่ะ รอบนี้ขอเป็น3ตัวนี้นะ เราไม่ได้รู้ประเภทเขา น่าจะใช้ประเภทบินหรือเปล่า Close Combat ไปก่อนเลย ท่าแรงเรา แต่ว่าท่านี้ข้อเสียคือ PP มันน้อยนะ Close Combat โอเคล่วง แต่เมื่อกี้เราสู้เสร็จแล้วเขาฮิวให้เราด้วยนะทุกคน เผลอๆ รอบนี้ก็อาจจะฮิวให้ ถ้าฮิวให้ PP ก็จะฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิมนะ เรียบร้อยนะ เป็นเพราะเลเวลผมสูงด้วยมั้งเนี่ย เลยตีง่ายๆเลยยิ้ม คุยอีกที ก็เปิดประตูถัดไป เดี๋ยวเช็คก่อนนะว่ามันฟื้นมายัง ฟื้นมาแล้วนะ HP ดีเหมือนกันนะ สู้แล้วก็ฮิวให้ เลือก3ตัวเหมือนเดิม คนนี้น่าจะใช้พลังจิตนะทุกคน ถ้าพลังจิตก็ ตัวไหนดีอะ เปิดด้วยลิงไฟเกลาดอส แล้วก็จระเข้ดีกว่ามั้ง ใช้3ตัวนะคนละ3ตัวนะจตุรเทพ ทำให้เราไม่เสียเวลา แต่ว่ามันก็จะแบบ ใช้กระเป๋าไม่ได้ในระหว่างการต่อสู้ ก็จะยากตรงนี้หน่อย เลเวล95กันหมดเลยนะเนี่ย ลิงไฟเราล่วงมาละ ลดพลังโจมตีไปก่อนแล้วก็ Mega ตามด้วยไอบีม มี2 ability เลยนะเนี่ย แช่แข็งไปนะ Energy Ball Outlet โอเค ตัวสุดท้ายของมันนะ Mega โอดิน เรียบร้อยทุกคน3คนนี้ถือว่าไม่ตึงเลยนะ ไปโอ้ยต้องคุยกับมันก่อนลืม แต่ว่ามันไม่ตึงก็ไม่ได้นะเลเวลเราสูงนะทุกคน ฮิวให้เหมือนเดิมนะ มาสู้คนนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะก่อนเจอกับแชมเปี้ยน ถ้าตามปกติ เลือก3ตัวคนนี้น่าจะใช้โปเกมอนประเภทต่อสู้นะ ต่อสู้ผมขอเปิดด้วยลิงไฟแล้วกัน ลิงไฟแล้วก็ตัวนี้แล้วก็เกลาดอสแล้วกัน Close Combat ไปก่อน ไม่ล่วงนะ โอ้ท่านี้แรงนะทุกคน โอเคเรายังรับไหว เรียบร้อย เหมือนเดิม ถ้าล่วงก็คุ้มแล้วนะเพราะว่าเราได้ตี1ที แล้วก็ Lucario เรามีท่าตีไวนะ เรียบร้อย เหลือตัวสุดท้ายละ เฮ้ย Lucario เหมือนกัน อย่าบอกนะว่าใช้ Mega ได้เหมือนกัน <laughs> Mega เหมือนกันจริงๆทุกคนผมว่าแล้วเพราะว่าผมตั้งแต่สู้มาจากคนแรกอะ่ะมันใช้ Mega กันทุกคนเลยนะ ชนะ4คนละ ไม่ตึงเท่าไหร่นะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องคุยเพื่อเปิดประตูนะ ฮิวให้ปะเนี่ยฮิวให้ด้วยถือว่าเกมค่อนข้างช่วยเราอยู่นะทุกคน ไม่ต้องเปลืองไอเทมซื้อยาหรือฮิวอะไรเลย มาเจอกับคนนี้ คนนี้สู้เต็ม6ตัวเลยนะ เปิดด้วยโปเกมอนผีเลยอะไม่ค่อยชอบ เปิดด้วยท่าพลังจิตไปก่อนนะ ติดคีนะ พลังจิต เรียบร้อย ตัวนี้ Close Combat เราติด Burn Psychic ท่านี้ ล่วงเลยเหรอ ล่วงไปเลยอ่ะ มาลิงไฟ ลงมาติดพิษนะ เพราะว่า skill ของโปเกมอนตัวแรกมันทิ้งไว้นะ ล่วงไปแล้วตัวที่2 Close Combat ไม่ล่วงนะทุกคน โห โดน Burst Blade ท่านี้มันก็จะได้รับความเสียหายด้วยนะ ลดพลังโจมตีไปก่อน เราไม่สามารถ Mega ได้แล้วนะ เพราะว่าเรา Mega ให้กับ Lucario ไปแล้ว เอาเลดไป เรียบร้อย เอาเลดไป เหมือนอยู่ แต่ยังตีออกนะ เหมือนอยู่แต่ก็ตีออกเหมือนเดิม ไวชาร์ก ขอสลับก่อนทุกคน ไวชาร์กได้เหรอ เจอตัวนี้แล้วกัน โอเค มันตีท่าสายฟ้ามานะ ทำให้มันไม่เป็นผล Dragon Claw ไป เรียบร้อย เลเวล 95 ทุกคนเลยนะเนี่ย ในนี้ ตั้งแต่4จตุรเทพ แล้วก็มาแชมเปี้ยนนะ Night Slash โดน Close Combat ล่วงปะเนี่ย โอ้โหล่วงเลยเหรอ แรงมากท่านี้ Hyper Voice โอเคเรียบร้อยทุกคน ได้เงิน 19,000 นะ คุยอีกทีนึง ให้ไปประตูถัดไป ฮิวให้ยังเนี่ย ไม่ฮิวให้นะทุกคน หรือว่ามันจบการต่อสู้แล้ว ผมไม่มั่นใจนะ ผมขอฮิวไว้ก่อนเผื่อมันมีเซอร์ไพรส์นะ พอรู้สึกว่ามันง่ายแปลกๆ ง่ายแปลกๆ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้ ผมว่ามันแปลกๆ เพราะว่าปกติอะเวลาเราชนะคนสุดท้ายแล้วอะนี่ไง ผมว่าแหละ ปกติเวลาเราชนะคนสุดท้ายนะ มันจะมีคนพาเราไปเครื่องบันทึกโปเกมอน แต่รอบนี้ไม่มี แสดงว่ามันเป็น5จตุรเทพนะ ผมว่าผมไม่น่าจะนับผิดนะ เราน่าจะชนะมา5คน เจอกับไอริส ไอริสนี่ไม่เข็ดใช่ไหม ก่อนมาโปเกมอนลีกก็โดนเราตบที่ข้างหน้าโปเกมอนลีกไปแล้วนะ ไม่เข็ด ล่วงไปแล้วนะโดน Close Combat โหทุกคนตัวนี้ ขอใช้พลังจิตแล้วกัน Mega ด้วยเหรอ ตัวนี้มันค่อนข้างถึกอ่ะ แผ่นดินไหวด้วย โอ้โหล่วงเลย ไม่ค่อยชอบนะตัวนี้ Stone Edge ไป Dragon Claw ไวกว่าเราอีก ตีไม่โดน Hyper Voice ไม่ทันแล้ว เกราดอสมา ลดพลังโจมตีไปหน่อย Ice Beam โอเคเรียบร้อย เจอลาพัสอะลาพัสชอบมีท่าสายฟ้านะเปลี่ยนก่อน นี่ไงมันตีสายฟ้ามาจริงๆด้วยดีนะเราเปลี่ยนก่อนไม่งั้นเกราดอสเราน่าจะล่วงนะ เปลี่ยนหนีนะทุกคนแต่ว่า skill เราออกไปแล้ว เกราดอสแล้วกัน ลดพลังโจมตีไปก่อน มีแบรี่นะท่าน้ำแข็งโอเค ลาพัดอีกแล้วลาพัดไม่เอาเกโคกะมา โดนท่าสายฟ้าเหมือนกันนะเกโคกะก็แพ้สายฟ้าเหมือนกัน ผมจะส่งโกโคโซรุมาก็แพ้สายฟ้าเหมือนกันทุกคน ยากเลยเรานี่ไม่รู้จะเอาตัวไหนเลย อ้าวมันโจมตีมิด โอเคเรียบร้อย ตัวนี้เอาเป็น Surf ดีกว่า ถ้าเราออกไวกว่านะ ติดคิ super critical ตัวสุดท้าย Surf ได้ตัวนี้ มี ability ไอ้นี่นะทุกคน ability ที่แบบไม่ล่วงในทีเดียวนะตัวนี้ เรียบร้อยชนะไอริสแล้ว อย่างนี้ก็แปลว่า เราเป็นแชมเปี้ยนแล้วใช่ไหมคงไม่มีใครให้มาท้าสู้เราอีกแล้วนะเนี่ย เป็นการต่อสู้ที่ดีนะ ด็อกเตอร์จูนิเปอร์ออกมา อ๋อโอเคทุกคนเราเป็นแชมเปี้ยนละเดี๋ยวเขาจะพาเราไปห้องบันทึกโปเกมอน ตรงนี้ทุกคนน่าจะคุ้นตากันดีนะสำหรับการเป็นแชมเปี้ยนเราต้องบันทึกโปเกมอนที่เราใช้6ตัว 6ตัวที่ทำให้เราฝ่าฟันการต่อสู้อันดุเดือดนะ นี่นะครับเป็น6ตัวของผม เป็นปาร์ตี้ Shiny นี่ก็เป็นเวลาที่เราใช้ในการเป็นแชมป์ของภาคนี้ ทุกภาคเลยนะ แค่เปลี่ยนหน้าตาด็อกเตอร์แล้วก็สถานที่นะ ด็อกเตอร์ต้องเดินออกมาที่หลังนะ และเราก็ต้องหันกลับไปมอง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมภาคนี้กันมาด้วยนะ ยังไงก็ขอฝากซีรีส์หน้าของผมด้วย แล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ไปนะ เพราะว่าท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะพาไปจับโปเกมอนในตำนาน2ตัว เป็นเลซิลัมแล้วก็เซคอมนะ โหลด save กลับมา มาเกิดที่เมืองเรานะ เมืองเริ่มต้น เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับด็อกเตอร์ก่อน ตรงนี้เดี๋ยวด็อกเตอร์เขาจะให้ของนะ ให้ของ2อัน ที่ทำให้เราสามารถไปจับเรซิลัมแล้วก็เซคอมได้ อันแรกจะเป็น Dark Stone นะครับ อันที่2จะเป็น Light Stone Dark Stone เอาไว้ใช้กับเซคอมนะ ส่วน Light Stone เนี่ยเอาไว้ใช้กับเรซิลัม มันก็จะหน้าตาแบบนี้นะทุกคน แล้วเราก็จะกลับไปในถ้ำที่เราจับคิวเลนนะ แต่ว่ามาเปลี่ยนรูเข้า ไปเข้ารูถัดไปนะ รูตอนแรกที่มันปิดนะรูนี้ ซาโตชิเขาจะมารอเราที่นี่อยู่แล้ว นี่เราใช้ไอเทมนะ ทำให้เราเจอกับเจ้าเซคอม เซคอมก็เป็นโปเกมอนในตำนานนะ เลเวล 70 เลย เดี๋ยวตรงนี้จะขอตีให้มันอ่อนแรงก่อน โดน Hyper Voice แต่ของเราเลเวล100นะ <laughs> ไม่กระเตื้องหรอก เราเลเวล100เราก็จะโยนจับกันไปเลยนะทุกคน โอเคก็อตชา จับได้ในลูกเดียวเลยนะ เราจะขึ้นมาอีกรูหนึ่งนะทุกคน ตรงนี้เราต้องใช้เป็นสีขาว ตรงนี้จะเป็นเลชิลัม โปเกมอนในตำนานเหมือนกันนะ แล้วก็เลเวล 70 เหมือนกัน ที่ตำนานบอกไว้ว่า2ตัวเนี้ยเคยเป็นโปเกมอนชนิดเดียวกันนะ แล้วก็แยกชิ้นส่วนออกมานะ เราตายเลยนะ แต่ HP แดงละ เดี๋ยวเราโยนอุลตร้าบอลเลย ผมก็ซื้ออุลตร้าบอลมาเยอะเลยนะ แต่ว่าตอนเราจับอะเราสามารถจับได้ตัวละลูกเลยนะ ต้องขอขอบคุณคนพัฒนาเกมนี้นะ ทำให้การจับมันไม่ยากนะ เรียบร้อยตรงนี้ เดี๋ยวเราตัดภาพไปใน PC นะ โปเกมอนตัวนี้คือเซคอมนะ เลเวล 70 เป็นประเภทมังกรแล้วก็สายฟ้านะ มังกรดำ ส่วนตัวนี้เป็นมังกรแล้วก็ประเภทไฟนะ เลซิลัม ทั้งสองตัวเป็นโปเกมอนตำนานแล้วก็เลเวล 70 ทั้งคู่เลยนะ และนอกจาก2ตัวเนี้ยก่อนหน้านี้เราก็จับคิวเลมมาแล้วนะ โอเคทุกคน ผมก็จะขอลาซีรีส์นี้กันแล้ว ไว้เราเจอกันซีรีส์ใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ